มันยากเหลือเกินที่เก็บซ่อนความรักเอาไว้ แล้วความลับในใจของเธอ มีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
โปรดบอกความในใจ ว่าคุณอยากเที่ยวนะเออ วันนี้นะคะ MixMagic จะพามาเที่ยวทิพย์ทริปเที่ยวค่ะ และก็นะคะเราจะพาทุกๆคนมาเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ เชิงเกษตรกันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เต็มไปด้วยต้นไม้ ร่มรื่นเขียวขจีค่ะ และก็เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากที่นี่ค่ะ ดูบัวคาเฟ่ค่ะ อยู่ถนนสายบางพระนราภิรมย์นะคะ ตำบลบางแก้วฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ใกล้ๆกรุงเทพนี้เองค่ะ เราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นร้านมากมายนะคะ ที่ขายเสื้อผ้านะคะ เสื้อกันหนาว ขายเสื้อผ้าเด็ก รวมทั้งบริการเก้าอี้ เครื่องนวดค่ะ และก็นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าดูบัวคาเฟ่เนี่ยจะมีสะพานไม้นะคะ เชื่อมต่อกันหมด ให้นักท่องเที่ยวได้เดินกันอย่างสะดวกสบายนะคะ เรามองเห็นจากไกลนะคะ เราก็จะเห็นเป็ดนะคะห่านนะคะ เขากำลังกระพือปีกค่ะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ค่ะ น่ารักไหมล่ะคะ
และจุดจุดนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาถีบเรือนะคะ ชมบรรยากาศกันเต็มๆนะคะ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เรานะคะจะสามารถที่จะเข้ามาถีบเรือเป็นคู่ๆก็ได้ค่ะ หรือจะพาเพื่อนมาก็ดีนะคะ และก็ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกบัวนะคะ ดอกบัวหลวงแล้วก็บัวนานาพันธุ์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่มากกว่าคำว่าคาเฟ่นะคะ ให้ความสุขกับสุนัขแสนรักของเราและก็ให้ความสุขกับทุกๆคนในครอบครัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็จะมีร้านเปิดใหม่มาเสมอเลยค่ะ พอเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะมาเจอควายค่ะ เราก็สามารถนะคะที่จะมาให้หญ้าควายกินนะคะ เราก็สามารถมาเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ หรือจะมากับเพื่อนนะคะ ให้อาหารนะคะ ให้หญ้านะคะกับม้านะคะ พื้นที่ของดูบัวคาเฟ่นะคะ ก็มีประมาณอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ไร่ด้วยกันนะคะ เดินกันแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยค่ะ แล้วก็นะคะตรงนี้ค่ะก็เป็นคาเฟ่อุ้ยเราพากไม่ทันนะคะอ๋อตรงนี้เราจะมาเจอนกแก้วมาคอแล้วก็นกสายพันธุ์ต่างๆมากมายค่ะ ตรงนี้เราก็มาดูเขาโยกเก้าอี้กันนะคะ และนี่พี่เขากำลังปั่นจักรยานอย่างสนุกอย่างฟรีๆกันเลยนะคะ อ่าแล้วเราเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะมาซื้อแก้วนะคะ เอากลับบ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็สังเกตดีๆนะคะ ที่ดูบัวคาเฟ่เนี่ยก็จะมีคาเฟ่ สี่ห้าจุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีขายนะคะ อาหารคาวหวานนะคะ เค้กกาแฟนะคะ ขนมมากะลองเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายมีไอศครีมโยเกิร์ตนะคะ พอมาจุดเดินทางนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเห็นนะคะ ก็ตั้งร้านรวงอย่างถาวรนะคะ ขายเครื่องดื่มขนมนะคะอู้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ และใครนะคะที่เดินมาคนเดียวนะคะ แล้วก็หลงมาด้านหลังนะคะ แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลย ให้เดินกลับไปด้านหน้านะคะ สนุกกับกันเยอะเลยนะคะ ส่วนคนที่มาเป็นกลุ่มหรือมาเป็นคู่นะคะ เดินไปสักพักนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะเจอนะคะ น้องหมูนะคะ เราก็มาให้อาหารน้องหมูกันค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีโรงอาหารนะคะ อยู่ด้านหลังเป็นราคามิตรภาพเลยค่ะ ดูบัวคาเฟ่นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ แต่ช่วงนี้ปิดบริการเพราะโควิดนะคะ ถ้าใครได้มารับรองว่าต้องติดอกติดใจแน่นอนค่ะ วันนี้ MixMagic ก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ